สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 25 เดือน 1 2566เนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 24 จ้า สำหรับวันที่ 24 รอบเช้าของแอดจอยรูดไปเนาะจ้าแอดจอยให้เด่นรูดอยู่ที่ 9 กับ 8 เด่น 9 รูด 9 นี่มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับเด่น 9 รูด 9 เนาะ57 นี่ให้เด่นรูดรอบบ่ายกับมาออกในรอบเช้าอีกเนาะจ้า สำหรับรอบบ่ายแอดจอยให้อยู่ที่ 5 กับ 4 รูด ผลบนรูดไปเนาะจ้า919โอ้โห1991ก็ให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายอีกเนาะบน 2ตัวล่างรอบบ่ายออก15 15แอดจอยจับคู่เอาแต่4114เนาะจ้า ตัวเดิมมาอีกเนาะพี่พี่พี่จ้าโอ้โหน่าเสียดายเป็นอย่างมากเนาะจ้า มาวันที่23มาหา1มื้อนี้มา1หาเนาะจ้า แอดจอยก็จับให้พี่น้อง FC บ่เบิดเนาะจ้าเพราะว่าตัวเลขออกมาได้แบบกระจายเนาะเด่นหารูดหาของเฮาเด้งสำหรับสายรูดของเฮาเด้งอยู่เนาะจะได้อยู่เนาะ รอบบ่าย ล่าง1551สำหรับตัวเดิมแอดจอยจับให้แต่8หาแต่มา1หาตัวเดิมเนาะจ้า สำหรับนิเคอิของวันที่24เนาะจ้ากะอันนี้กะ ยินดีกับสายรูดเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาก็ได้รอบบ่ายเนาะจ้ะ1551 2ตัวล่างเนาะจ้า แต่ยินดีกับสายรูดเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่25กันเลยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิวันที่25รับชมไว้เป็นแนวทาง สถิติมีเขามีรุดทุกวันเนาะจ้าผิดพลาดหมดในแอนจอยต้องขอสูตรขออภัยพี่น้อง FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่7 6 7มี71 79 75 77 73สำหรับนิเคอิ เมื่อวานนี่ออกมาตัวเลขได้แค่ 4 3 4 ตัวเองเนาะ มี9มี6มี1มี5มี7แค่ตัวเลข5ตัวเองเนาะจ้ะสำหรับเมื่อวานนี่เนาะ สำหรับเมื่อนี้แอดจอยกะจับให้อาจจะขอจับเบิ้ล77ละกันเนาะจ้ะเมื่อวานนี่ ตัวเลขออกมาได้หน่อยเนาะจ้ะ เด่น6รูด6มี67 69 65 61 66สำหรับรอบบ่ายแอดจอยให้อยู่ที่4 3เด่น4รูด4มี41 46 49 45 47สำหรับรอบเช้านี่รู้สึกว่าแนวทางค่อนข้างไปแบบตัวเดิมๆเนาะจ้ะ เด่น3รูด3รอบบ่ายมี31 35 37 36 39เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่25มื้อนี้เนาะจ้าอย่าง6เนาะ อย่าง64เนาะจ้า6446รอบบ่ายเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบกันนำมาเป็นผลของรอบบ่ายได้เนาะจ้าสำหรับ64เนาะจ้า6446รอบบ่ายเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็นำมาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้าแต่ว่า รอบ73 73 37รอบบ่ายแอดจอยจับให้อยู่เนาะจ้าอย่าง รอบเช้าเนาะแต่ว่า74เนาะจ้า74 47เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็74 47เนาะจ้ารอบบ่ายเนาะจ้าถ้าพี่น้อง FC มักเนาะจ้าก็นำมาเป็นผลของรอบเช้าได้เนาะจ้า36เนาะ36 74เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้านี่แอดจอยก็ แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าสำหรับ ตัวเด่นตัวเด่น36 37 35 41 49 47 61 65 67 79 75 73นี่คือนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่25เนาะจ้ามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนจ้าเข้ามาเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางกับพี่น้อง FC อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดุนๆและก็ยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า